เจอกันตอนเขาไลฟ์ครับ ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไรครับ แบบเข้าไปดูเฉยๆครับ พอใกล้จะถึงเวลาก็กดไปในที่แจ้งเตือน มันจะมีเขาไลฟ์ก็เลยกดเข้าไป อยากคุยกับเขาครับ
พรไม่กลัวเหรอว่านี่เด็กคนนี้จะมาหลอกเรา
ไม่ค่ะ มัน มัน มันเหมือนมีความรู้สึกว่าผูกพัน ผูกพันยังไงไม่ บอกไม่ถูกอะค่ะ เหมือนกับว่ามันมีเซนส์บางอย่างอะค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เออ เด็กคนนี้น่าจะเป็นเนื้อคู่เรา
ทั้งสองคนคาดหวังกับความรักของตัวเองอย่างไรต่างกันถึง สี่สิบ ปีเนี่ยนะ
ก็คาดหวังว่าจะแต่งงานกับเขาเพราะเขาไม่เคยผ่านการแต่งงานมาครับ เขาจะบอกตลอด เขาบอกเขาอยากแต่งงาน แล้วก็ทำความฝันให้เขาครับแบบรอก่อนนะอะไรพวกนี้เรามีพร้อมก่อน
เจาะลึกรักต่างวัยห่างกัน สี่สิบ ปีไม่ใช่ปัญหาแค่ใจเรารักกัน ตีสิบเดย์เสาร์นี้บ่ายสามโมงห้ามพลาด